Happy birthday
Happy birthday to
Birthday to
L
Happy birthday to
Happy birthday to L
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to L
Happy birthday Happy
อ่ะอธิษฐาน
อธิษฐานก่อนขอให้น้องแอลอะไร
เออ ไม่ต้องยุ่ง
Ooh.
ขอให้น้องแอลอะไรดี น้องแอลมีสุขภาพแข็งแรงอ่ะพูดตามมามาก็ได้
น้องแอลมีสุขภาพแข็งแรง
น้องแอลตั้งใจเรียน
น้องแอลก็จะเรียน
โตขึ้นจะได้เป็นคุณหมอ
โตขึ้นจะได้เป็นคุณหมอ
โอเค Happy birthday
แอลเห็นนั้นที่เฮียทำมาวะ
เย้
เอ้ย
กิน กินดอกไม้
อ่ะกินดอกไม้ก่อน
ขอเป่าได้ไหม
ไม่เอาเอิญโตแล้วจะมาเป่าอะไร
อยากเป่าอ่ะ
ไม่ต้อง
หืม
เอา
อ่าอยากเป่าอ่ะ จุดให้อ่ะ
เย่
อืมโตแล้วทำเป็นเด็ก
แหมเราสามารถเป่าระยะไกลบ้าง
อันนี้ออกแล้วก็เอิญเป่า
อืม
เดี๋ยวละไกล
แล้วก็เอิญได้ดอกไม้อันหนึ่งแล้วก็เอิญไม่มีลูก
แม่ดูเฮียเฮียสามารถเต้นอยู่แบบนี้ได้
อืม
เซ็กซี่อะไรแหละ
ผีเสื้อกินไม่ได้นะอ่า
เอ้
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแอลยิ้มหน่อย
ยเอ้ยเอ้ย เลเซอร์อย่าโดนฉัน
แต่ยดอกไม้กินได้
โอปะกัมหนำอืม
อืม
อืม
อืมจะทีลีถ้าโดนอ่ะมันจะโดน
เดี๋ยว
แต่ว่าโดน
อือหือ